ในโลกที่ความเจริญแผ่ซ่านไปทุกหนแห่ง การค้นหาดินแดนที่ยังไม่ถูกมนุษย์รุกล้ำ นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ความจริงแล้วยังมีบางมุมของโลกที่ซ่อนเร้นเกินกว่าสายตาและความเข้าใจของคนทั่วไป ดินแดนเหล่านั้นไม่ใช่เพียงแค่ป่าเขาลำเนาไพรที่ห่างไกล แต่เป็นพื้นที่ที่กาลเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง พร้อมกับซ่อนเร้นเรื่องราว ตำนาน และพิธีกรรมโบราณอันดำมืดเอาไว้ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ตำนานเก่าแก่ที่ถูกเล่าขาน แต่เป็นประสบการณ์จริงที่ผมและเพื่อนต้องเผชิญหน้า จนต้องยอมรับว่า บางสิ่งบางอย่างนั้นไม่ควรถูกค้นพบ มันเริ่มต้นจากความอยากรู้ของกลุ่มเรา กลุ่มคนที่คลั่งไคล้ในเรื่องลี้ลับ วัฒนธรรมโบราณ และตำนานท้องถิ่น เราไม่ใช่แค่นักสำรวจทั่วไป แต่เป็นนักแสวงหาเรื่องราวที่ต้องการจะบันทึกสิ่งที่กำลังจะเลือนหายไป ให้คนรุ่นหลังได้รู้ ผมเองในฐานะหัวหน้าทีมและผู้ถ่ายทำ ส่วนวิทย์เพื่อนสนิทของผม ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และภาษาโบราณ เป็นเหมือนสมองของทีม เราทั้งคู่มีความฝันร่วมกันที่จะค้นพบหมู่บ้านโบราณแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบทางภาคเหนือของประเทศ หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการในแผนที่ใด ๆ แต่ชาวบ้านในพื้นที่รู้จักกันในชื่อ หมู่บ้านพรายไพร เป็นหมู่บ้านในตำนานที่เชื่อกันว่าเคยมีอยู่จริงเมื่อหลายร้อยปีก่อน ผู้คนในหมู่บ้านนี้มีความเชื่อและพิธีกรรมที่แปลกประหลาด พวกเขากราบไหว้พรายไพร วิญญาณผู้พิทักษ์ป่า และทุกๆปีจะมีพิธีรำสังเวย เพื่อถวายเครื่องเซ่นบูชาแก่พรายไพร เพื่อให้ป่าอุดมสมบูรณ์และคุ้มครองพวกเขา แต่ตำนานเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน พิธีนี้ได้เกิดความผิดพลาดขึ้น พรายไพรไม่พอใจ และทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ผมกับวิทย์ใช้เวลาหลายเดือนในรวบรวมข้อมูล ทั้งจากเอกสารเก่าแก่ แผนที่ลายมือ และคำบอกเล่าของชาวบ้าน เราตัดสินใจที่จะออกเดินทาง แม้ว่าหลายคนจะเตือนว่ามันอันตรายแค่ไหน ผมรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าหวาดกลัวเสียอีก นี่คือโอกาสที่เราจะได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ ด้วยความช่วยเหลือจากลุงบุญ ชายชราผู้มากประสบการณ์ และเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้เชี่ยวชาญเส้นทางป่า ลุงบุญเป็นคนพื้นถิ่น สายตาของเขานิ่งสงบ แต่แฝงไปด้วยความเข้าใจในธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง และผมก็สัมผัสได้ว่า ลุงบุญไม่ได้เห็นเราเป็นลูกค้า แต่เขาเป็นเหมือนผู้ปกป้องเราจากบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อยากให้เราไปยุ่งเกี่ยว การเดินทางเริ่มต้นภายใต้ผืนฟ้าสีเทาของฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง เราเริ่มต้นจากหมู่บ้านสุดท้ายที่ถนนตัดผ่าน จากนั้นก็เป็นทางเดินทางที่ทอยาวเข้าสู่ป่าทึบ ลุงบุญเดินนำหน้าอย่างไม่รีบร้อน วิทย์ตามมาเป็นอันดับสอง ส่วนผมเดินปิดท้าย พร้อมด้วยกล้องคู่ใจและอุปกรณ์บันทึกเสียงตลอดเวลา ผมพยายามเก็บทุกรายละเอียด บรรยากาศของป่าดิบชื้นนั้นทั้งสวยงามและน่าเกรงขาม แสงแดดสาดส่องลงมาเป็นลำผ่านหมู่ไม้สูงใหญ่ อากาศชื้นและอบอ้าว กลิ่นดิน กลิ่นใบไม้ และกลิ่นดอกไม้ป่าที่ไม่คุ้นเคย ผสมผสานกันจนรู้สึกได้ถึงความดิบของธรรมชาติ สลับกับเสียงนก เสียงแมลง และเสียงน้ำตกที่ดังจากที่ไกลๆ สองวันแรกของการเดินทางผ่านไปอย่างยากลำบาก เราต้องเผชิญกับเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลน ลำธารที่เชี่ยวกราก และแมลงป่าที่รบกวนตลอดเวลา วิทย์เริ่มบ่นถึงความเหนื่อยล้า แต่ผมยังคงตื่นเต้นกับทุกย่างก้าว ลุงบุญไม่ค่อยพูดอะไร นอกจากชี้ทางและให้คำแนะนำเล็กน้อย แต่ผมสังเกตเห็นว่าแววตาของเขามีความระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา เหมือนกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้เงาไม้ ในคืนที่สามเราตั้งแคมป์ข้างลำธารเล็กๆ เสียงน้ำไหลเอื่อยๆช่วยคลอนคลาย วิทย์นั่งปรับแผนที่กับผม ส่วนลุงบุญก่อไฟและเตรียมอาหารเย็น ระหว่างนั้นเองลุงบุญก็หันมาหาเราด้วยแววตาจริงจัง หนุ่มๆ พวกแกแน่ใจหรือว่าจะไปต่อ ผมยิ้ม แน่ใจครับลุงบุญ เรามาถึงขนาดนี้แล้วจะถอยกลับไปได้ยังไง วิทย์เสริม ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับลุง เราเดินมาได้ไกลมากแล้ว ลุงบุญถอนหายใจ ป่าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา มันมีเจ้าของ เขากล่าวเสียงเรียบ คนโบราณเชื่อว่าทุกที่มีวิญญาณสถิตอยู่ โดยเฉพาะที่ที่เคยมีชีวิตและการบูชา หมู่บ้านพรายไพรนั้นมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกเกลื่อนไปต่างหาก คำพูดของลุงบุญทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบ แต่ผมก็พยายามเก็บอาการ เกลื่อนไปหมายความว่ายังไงครับลุง บางครั้งสิ่งที่คนโบราณสร้างขึ้นเพื่อบูชา มันก็กลายเป็นผู้ล่าเสียเอง พิธีรำสังเวยนั่นไม่ใช่แค่การถวายเครื่องเซ่น แต่เป็นการถวายชีวิต ถวายวิญญาณ ลุงบุญมองลึกเข้ามาในดวงตาของผม ถ้าพรายไพรยังอยู่ มันก็คงยังหิว คำเตือนของลุงบนทำให้บรรยากาศรอบกองไฟเปลี่ยนไป ผมพยายามไม่คิดมาก แต่ก็อดขนลุกไม่ได้ วิทย์เองก็เงียบไป เขาคงคิดถึงเรื่องตำนานที่เคยอ่านมา เช้าวันรุ่งขึ้นเราออกเดินทางต่อ อีกไม่นานนัก ลุงบุญก็หยุดชะงัก ชี้ไปที่บางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้หนาทึบ นั่นไง ทางเข้า เบื้องหน้าเราคือแนวหินที่ถูกจัดเรียงอย่างผิดธรรมชาติ มีเถาวัลย์ปกคลุมหนาแน่น ราวกับกำแพงเมืองโบราณ เราต้องช่วยกันฟันเถาวัลย์และผลักกิ่งไม้หนาออกไป จนในที่สุดเราก็ได้เห็นสิ่งที่รอคอย ที่นั่นคือซากปรักหักพังของหมู่บ้านพรายไพร โครงสร้างไม้เก่าแก่หลายหลัง ถูกเถาวัลย์รัดรึงจนแทบมองไม่เห็นรูปทรง กำแพงหินบางส่วนยังคงตั้งตระหง่านอยู่ รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ดูเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่ง มันเป็นภาพที่ทั้งน่าทึ่งและน่าขนลุกไปพร้อมกัน อากาศภายในหมู่บ้านรู้สึกเย็นยะเยือกกว่าด้านนอก เหมือนมีม่านพลังงานบางอย่างกั้นเอาไว้ แสงแดดแทบจะส่องไม่ถึงพื้นดิน ทำให้บรรยากาศมืดสลัวและเต็มไปด้วยเงา ผมรู้สึกได้ถึงความเงียบที่กดดัน ราวกับว่าหมู่บ้านแห่งนี้กำลังหลับไหล และไม่ต้องการให้ใครมาปลุก วิทย์เริ่มตื่นเต้น เขาพุ่งเข้าไปสำรวจทันที ส่วนผมก็หยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพทุกมุม ลุงบุญเดินตามมาอย่างระมัดระวัง มือของเขากำไม้เท้าแน่น และสายตาก็สอดส่ายไปรอบๆอย่างไม่วางใจ เราเดินลึกเข้าไปในหมู่บ้าน พบกับเศษกระเบื้องดินเผา เครื่องมือเครื่องใช้โบราณที่ทำจากหินและไม้บางส่วน ผมรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปี จนกระทั่งวิทย์ร้องเรียกผมเสียงตื่นเต้น เฮ้ย มานี่เร็ว ฉันเจออะไรบางอย่าง ผมเรียบเดินตามเสียงของวิทย์ไปที่ใจกลางหมู่บ้าน ที่นั่นเป็นลานกว้าง รูปทรงกลมขนาดใหญ่ ปูด้วยหินที่สึกกร่อน มีแท่นบูชาหินตั้งอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยเสาไม้สูงใหญ่หลายต้นที่ยังคงยืนตระหง่าน แม้จะผุพังไปตามกาลเวลา ที่แท่นบูชานั้นมีร่องรอยของการสลักรูปภาพและอักขระโบราณ แต่บางส่วนก็ถูกมอสและตะไคร่น้ำปกคลุมจนแทบมองไม่เห็น วิทย์กำลังใช้แปรงเล็กๆ ค่อยๆ ปัดทำความสะอาดอย่างระมัดระวัง เมื่อสิ่งสกปรกถูกปัดออกไป ภาพที่ปรากฏก็ทำให้พวกเราต้องอึ้ง มันคือภาพแกะสลักที่เล่าเรื่องราวของพิธีรำสังเวยพรายโดยละเอียด ภาพแรกแสดงถึงชาวบ้านกำลังเต้นรำรอบแท่นบูชา โดยมีคนคนหนึ่งสวมเครื่องแต่งกายพิเศษ ดูเหมือนเป็นผู้ถูกเลือก ภาพถัดมาเป็นรูปของพรายไพร มันไม่ใช่ภูตผีที่น่ากลัวอย่างที่เราจินตนาการ แต่มันเป็นรูปร่างคล้ายหมอกควันสีดำที่พุ่งออกมาจากป่า โอบล้อมผู้ถูกเลือกเอาไว้ ใบหน้าของผู้ถูกเลือกนั้นแสดงออกถึงความสุขและความเจ็บปวดผสมผสานกันอย่างประหลาด แต่ภาพสุดท้ายนี่สิ มันทำให้เลือดผมเย็นเฉียบ ภาพสุดท้ายแสดงให้เห็นผู้คนกำลังวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านอย่างแตกตื่น สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะที่พรายพรายนั้นขยายใหญ่ขึ้นและดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในหมอกควันสีดำสนิท มีรูปสลักหนึ่งที่โดดเด่นออกมาจากภาพอื่นๆ มันเป็นภาพเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง กำลังมองย้อนกลับมาที่หมู่บ้านด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง นี่มันพวกเขาไม่ได้หายไป แต่ถูกพรายพรายกลืนกิน วิทย์พึมพำใบหน้าซีดเผือก ลุงบุญที่ยืนเงียบอยู่ตลอดเวลา เดินเข้ามาใกล้แท่นบูชา เขาเอามือแตะที่รูปสลักนั้นเบาๆ พรายพรายไม่ได้กลืนกินอย่างเดียว มันเลือก เลือกอะไรครับลุง ผมถามเสียงสั่น เลือกผู้สังเวย วิญญาณที่แข็งแกร่ง ที่บริสุทธิ์ ที่สามารถเป็นภาชนะให้มันได้ ลุงบุญหันมามองเรา พิธีรำสังเวยไม่ใช่แค่การเต้นรำ แต่การเปิดประตูให้พรายพรายเข้ามาสิงสู่ เพื่อให้มันได้สัมผัสชีวิตมนุษย์อีกครั้ง ก่อนที่จะดูดเกลือนพลังชีวิตไป เพื่อรักษาสมดุลของป่า เรื่องราวที่ลุงบุญเล่าทำให้ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก ความคิดที่ว่ามีบางอย่างกำลังจับจ้องและรอคอยอยู่ในป่าแห่งนี้ทำให้ผมกระวนกระวาย คืนนั้นเราตั้งแคมป์อยู่ภายในลานบูชาของหมู่บ้าน ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางและการสำรวจทำให้พวกเราหลับไปอย่างรวดเร็ว ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงประหลาด มันเป็นเสียงแววแววของดนตรีโบราณ คล้ายเสียงกลองที่ถูกตีอย่างเนิบช้า สลับกับเสียงเครื่องเป่าที่ไม่คุ้นเคย มันดังมาจากส่วนลึกของป่า ผมสะดุ้งตัวลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบๆ ความมืดมิดกลืนทุกสิ่งจนแทบมองไม่เห็นอะไร ผมรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่กำลังส่งมาจากเสียงนั้น ผมมองไปที่เต็นท์ของวิทย์ เขานอนนิ่งสนิท ผมพยายามเรียกเขา วิทย์ วิทย์ ได้ยินอะไรไหม วิทย์ไม่ตอบ ผมจึงเดินไปเขย่าตัวเขาเบาๆ ทันใดนั้น วิทย์ก็กระตุกตัวลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเขามองตรงไปข้างหน้าอย่างว่างเปล่า เหมือนคนละเมอ ใบหน้าของเขาซีดเผือก แต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มอย่างน่าขนลุก วิทย์เป็นอะไรน่ะ ผมถามด้วยความตกใจ แต่แทนที่จะตอบ วิทย์กลับเริ่มขยับตัวช้าๆ แขนของเขายกขึ้นลงอย่างช้าๆ ราวกับกำลังเต้นรำอยู่ในความมืดมิด เสียงดนตรีจากป่ายังคงดังไม่ขาดสาย และผมรู้สึกว่ามันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังเข้ามาใกล้ อย่านะวิทย์ ผมพยายามจับแขนเขาไว้ แต่วิทย์กลับปัดมือผมออกอย่างแรง ดวงตาของเขายังคงว่างเปล่า แต่ในแววตานั้นกลับมีประกายบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่ประกายของวิทย์เพื่อนของผม วิทย์เริ่มลุกขึ้นยืนและเดินออกจากเต็นท์อย่างช้าๆ ตรงไปยังใจกลางลานบูชา ที่ที่แท่นหินตั้งอยู่ ผมรีบคว้าไฟฉายขึ้นมาส่องตามไป สภาพของวิทย์ดูแปลกประหลาด เขากำลังเดินไปเรื่อยๆ โดยท่าทางเหมือนถูกสะกดจิต และร่างกายของเขาก็ขยับไปตามจังหวะของดนตรีลี้ลับนั้น ลุงบุญที่นอนอยู่ข้างกองไฟก็ตื่นขึ้นมา เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็รีบลุกพรวดขึ้นมาทันที ลุงบุญคว้ามีดสั้นเล่มหนึ่งออกมาจากย่าม แล้วเริ่มท่องคาถาอะไรบางอย่าง ผมไม่เคยเห็นลุงบุญมีท่าทีหวาดกลัวขนาดนี้มาก่อน วิทย์หยุดเดี๋ยวนี้นะ ผมพยายามวิ่งไปดึงวิทย์กลับมา แต่เขาแข็งแรงเกินกว่าที่ผมคิดไว้ แรงดึงดูดของเสียงดนตรีนั้นรุนแรงมากจนเขาทนไม่ได้ เมื่อวิทย์ไปถึงแท่นบูชา เขาก็เริ่มเต้นรำอย่างเต็มตัว ท่าเต้นของเขาดูคล้ายกับภาพสลักที่ปรากฏอยู่บนแท่นหินนั้นไม่มีผิด ผมมองเห็นเงาดำทะมึนเริ่มก่อตัวขึ้นจากป่ารอบๆลานบูชา มันลอยคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ แสงจากไฟฉายของผมแทบจะถูกดูดกลืนหายไปในความมืดนั้น ลุงบุญช่วยวิทย์ด้วย ผมตะโกนขอความช่วยเหลือ ลุงบุญยังคงพึมพำคาถาเสียงดังขึ้น เขาเดินตรงเข้าไปที่วิทย์แล้วใช้มีดสั้นที่กำอยู่ในมือ กรีดลงไปที่ฝ่ามือของตัวเอง เลือดสีแดงสดหยดลงบนพื้นหินโบราณ ลุงบุญใช้เลือดของเขาขีดเป็นวงกลมล้อมรอบวิทย์พร้อมกับท่องคาถาที่ผมไม่เข้าใจ ทันทีที่เลือดของลุงบุญหยดลงบนพื้น เสียงดนตรีก็เริ่มเพี้ยนไป เงาดำที่คืบคลานเข้ามาก็ชะงัก ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง วิทย์เองก็ดูเหมือนจะชะงักไปเช่นกัน ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความทรมานอย่างหนัก เขาพยายามดิ้นรน แต่ก็เหมือนถูกพันธนาการไว้ด้วยแรงลี้ลับบางอย่าง มันกำลังโกรธ พรายไพรไม่ชอบการขัดขวาง ลุงบุญตะโกนเสียงแหบพร่า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ ต้องทำลายมัน ทำลายอะไรครับลุง ผมถามกลับไปอย่างไม่เข้าใจ ลุงบุญชี้ไปที่รูปสลักเด็กหญิงที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วิญญาณของเด็กคนนั้นมันคือพลังงานที่พรายไพรใช้เปิดประตูให้พิธีนี้ดำเนินต่อไป ผมไม่รอช้า พุ่งเข้าไปที่แท่นบูชา หยิบหินที่อยู่ใกล้ที่สุดขึ้นมา และกระแทกมันลงไปที่รูปสลักเด็กหญิงนั้นอย่างแรง ผมกระแทกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนรูปสลักแตกละเอียดเป็นเสียงเสียง ทันทีที่รูปสลักถูกทำลาย เสียงดนตรีก็ดับลงอย่างกระทันหัน เงาดำทะมึนที่ล้อมรอบเราก็สลายหายไปในพริบตา วิทย์ทรุดลงกับพื้น ร่างกายของเขากระตุกเล็กน้อยก่อนที่จะนิ่งสนิท ผมรีบเข้าไปพยุงตัวเขาขึ้นมา วิทย์หมดสติไปแล้ว ใบหน้าของเขายังคงซีดเซียว แต่แววตาที่ว่างเปล่าเมื่อครู่ได้หายไป ผมรู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ลุงบุญนั่งลงหอบหายใจ เขาเอามือปิดแผลที่ฝ่ามือ แล้วมองไปยังเศษซากของรูปสลักที่แตกกระจาย เด็กคนนั้นถูกทิ้งไว้ เป็นคนสุดท้ายที่พรายไพรไม่เลือกที่จะกลืนกิน วิญญาณของเธอจึงติดอยู่ที่นี่ เป็นกุญแจที่เปิดทางให้พรายไพรกลับมาในทุกๆครั้งที่ประตูถูกเปิดออก เราตัดสินใจรีบออกจากหมู่บ้านทันทีในเช้าวันนั้น โดยไม่คิดที่จะสำรวจอะไรเพิ่มเติมอีกต่อไป การเดินทางกลับเต็มไปด้วยความเงียบ ผมประคองวิทย์ที่ยังคงซึมและอ่อนแรง ลุงบุญเองก็เดินนำหน้าอย่างเงียบงัน เมื่อเรากลับมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ตกใจกับสภาพของวิทย์ เขายังคงไม่พูดจา ดวงตาของเขามักจะมองเหม่อเลยไปที่ว่างเปล่า และบางครั้งก็เริ่มขยับมือและเท้าอย่างช้าๆ ราวกับกำลังเต้นรำในอากาศ สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวคือ จังหวะการเคลื่อนไหวของเขาคล้ายกับพิธีรำสังเวยที่เราเคยเห็นบนภาพสลักไม่มีผิด ผมพาตัววิทย์เข้ารับการรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบันและหมอผีในท้องถิ่น แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายอาการของเขาได้ วิทย์ไม่ได้ถูกสิ่งสู่ แต่เหมือนวิญญาณของเขาถูกบางสิ่งบางอย่างแตะต้องและเปลี่ยนไปอย่างถาวร ทุกคืนผมได้ยินเสียงแววแววของดนตรีโบราณในความฝัน และเห็นภาพของวิทย์ที่กำลังเต้นรำอย่างเปลี่ยวเหงาในลานบูชาของหมู่บ้านพรายไพร ลุงบุญบอกผมว่าผมโชคดีที่ไม่ได้ถูกเลือก บางทีการที่ผมทำลายรูปสลักเด็กหญิงนั้น เป็นการตัดการเชื่อมโยงของพรายไพรกับโลกนี้ชั่วคราว แต่มันไม่ได้หมายความว่าพรายไพรจะหายไปตลอดกาล มันเพียงแค่กลับไปหลับไหล รอคอยผู้ที่หลงเข้าไป เปิดประตูให้มันอีกครั้ง เรื่องราวของหมู่บ้านพรายไพรและพิธีรำสังเวยนี้สอนผมว่า โลกใบนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และลึกลับ เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจหรือควบคุมได้ ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งที่ดี แต่การเคารพและไม่ล่วงเกินขีดจำกัดของสิ่งที่ไม่รู้จักนั้นสำคัญกว่ามาก บางตำนานถูกเล่าขานไม่ใช่ให้เราไปค้นหา แต่เพื่อให้เราตระหนักถึงพลังอันเร้นลับที่อยู่รอบตัวเรา และเพื่อเตือนใจว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น ควรปล่อยให้มันเป็นปริศนาที่ซ่อนอยู่ในเงามืดต่อไปจะดีที่สุด เพราะบางครั้งการค้นพบความจริงอาจไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะรู้จริงๆ ก็เป็นได้